แจงแล้วนักแสดงซีรีส์วายสุดฮอตขอโทษดราม่าบูลลี่แกล้งเพื่อนวัยเด็กก่อนหน้านี้ในทวิตเตอร์ได้มี account หนึ่งออกมาโพสต์แฉนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังมีพฤติกรรมบูลลี่เพื่อนในวัยเด็กโดยทวิตดังกล่าวบอกว่าเมื่อไหร่เพื่อนเก่าหนูจะโดนแหกเรื่องบูลลี่บ้างอะรอมานานมากชายตึกเจมที่ชอบแกล้งเพื่อนตั้งแต่ประถมยันม.ปลายก็ยังคิดไม่ได้แถมชอบเลือกเหยื่อที่เป็นคนมีอาการออทิสติกอีกเพราะเขาสู้มันไม่ได้ไม่สนหรอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปยังแต่นี่รู้จักมันมาแต่เด็กสันดานแย่ยังไงก็แย่อย่างนั้นจบเอางี้ใบว่าเรียนม.ปลายชายล้วนมหาลัยตึกข้างๆพึ่งแมสช่วงโควิดแกขอโทษคนนั้นคนนี้ต่อหน้าแฟนคลับแล้วก็อย่าลืมกลับไปขอโทษคนที่แกเคยแกล้งเขาสารพัดด้วยนะใบมากกว่านี้พี่ๆชาวเน็ตต้องช่วยหนูหารค่าทนายละซีนที่สาดน้ำใส่เพื่อนกลางโรงอาหารตอนม.ต้นยังจำติดตาอยู่ทุกวันนี้แต่แฟนคลับน่าจะบอกว่าน้องเป็นเด็กดีเห็นเพื่อนขาดน้ำเลยสาดน้ำเขียวให้งับหลังจากนั้นหลายๆคนเดากันไปต่างๆนานาและหวยไปออกที่นักแสดงหนุ่มโอมภวัตจิตสว่างดีหลังจากนั้นได้มีการติดแฮชแท็กโอมภวัตออกมาพูดเถอะให้โอมออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวล่าสุด 8 มกราคม 2566 โอมได้ออกมาทวิตข้อความขอโทษว่าสำหรับเรื่องราวที่เป็นประเด็นอยู่ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ออกมาอธิบายช้าเพราะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วยผมขออนุญาตชี้แจงนะครับผมยอมรับว่าตอนเด็กๆผมซนและแสบมากพอสมควรซึ่งหลายๆครั้งก็เป็นการเล่นคึกคะนองแบบเด็กผู้ชายโดยไม่ได้มีเจตนาก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ตอนมัธยมต้นที่ผมและเพื่อนๆแกล้งเพื่อนซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมและเพื่อนๆถูกอาจารย์ตักเตือนลงโทษด้วยไม้เรียวและเรียกผู้ปกครองเข้าพบผมและคุณพ่อคุณแม่ได้ขอโทษเพื่อนและคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสำหรับความผิดของผมในครั้งนั้นเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผมและทำให้พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมาตลอดผมรู้สึกเสียใจถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตช่วงที่ผมเป็นเด็กยังทำให้เพื่อนคนนั้นต้องมีแผลในใจมาจนถึงวันนี้ผมขอโทษจริงๆจากใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมรู้สึกผิดตลอดชีวิตและไม่เคยให้อภัยตัวเองเลยผมขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากความคึกคะนองในวัยเด็กของผมด้วยนะครับ